ประกันเครื่องหาย ยังไม่พับแหวนให้ผอเลยนี่นา อีกยี่สิบนาทีนะคะเดี๋ยวน้องขึ้นแล้วนะรอแป๊บนึงนะคะ
ได้เลยนะสี่สิบ
กี่ใบ แล้วหันมาถาม ไม่มี ไม่มีแบงค์ยี่สิบ ไม่มีแบงค์ยี่สิบ
มีแบงค์ร้อย
มีแต่แบงค์ร้อย ใครเขาพกแบงค์ยี่สิบเขาไม่ใช่แม่ค้า
น่าจะไม่ถึงนะ
<laughs> เออแม่ค้าเขานั่งอยู่นั่น เล่นไพ่เดี๋ยวแพ้กระปุกไปเล่นด้วยใช้เหรียญ
เอาของคุณก็ได้ เอาของเขาก็ได้ หนูไม่ถึงหนูมียี่สิบใบ
แลกแม่ยี่สิบใบ จะให้แม่ใช้แบงค์เก่า สี่สิบห้านาทีนะคะเหลืออีกแค่ยี่สิบนาทีนะ มีที่นั่งไหมเนี่ย มีที่นั่งไหม ไม่นั่งไปเกะกะเขาป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่อ่ะนั้นอ่ะ
ยี่สิบใบ
สองร้อย สองร้อย
ให้ห้าร้อยเลย
ยี่สิบใบ
มีแค่ยี่สิบใบ แลกไม่ต้องไปเลยเอาคืนมา
สองร้อย สองร้อย ก็ทอนเข้าไปสามร้อยสิ
เขามี เขาไม่เอาตังค์ทอน
เขาไม่เอาตังค์ทอนก็ไปคืนเขาทำไมเล่าผอคะ คุยอังวมันไปใส่เอง อันรับแหวนใส่เองอ่ะอันรับผีเสื้อแม่ฮายาตด้วยอ่ะ เออบินไปเลยอันโยนกลับมา บินกลับไปหาฮายาต เออยางดิ
เฮ้ยยี่สิบใบสี่ร้อย ห้าใบร้อย ไม่ใช่แล้วป้าบอกสองร้อยใช่ไหมสองร้อยแล้วไปสี่ร้อย
ทอนร้อยหนึ่งก็ไม่ต้องทอนไง
พอร้อยนึงก็ถูกแล้ว
เอาละเอาละ
แล้วก็บอกเอาสี่สิบไปพี่
ขาดทุนแล้วอังคณาขาดทุนแล้ว
พี่ฟังน้ำปลาไง
ทอนเข้าไปสามร้อย
ก็แรกเขาสองพันเลยทั้งนั้นน่ะ สามร้อย
เมื่อกี้เขาให้มาสองร้อย
ให้มาแล้วสองร้อย
<laughs> ทะเลาะเรื่องเงินแล้ว
หนูว่าตกเลย เกินมามันติดกันอ่ะ
จะไม่ยุ่งแล้วนะกินนะ เขาบอกพอร้อย ตอนนี้บอกได้สองร้อย ไงของเขาเนี่ยเขาบอก ดูก่อนดูก่อนไม่เคยดู
อีกสิบห้านาทีนะคะแป๊บนึงนะ
เออซื้อสาม สิบบาทสิบบาท
พิธีกรไม่มีเลย
เป็นสี่
ดนตรีมันของมนแคนเขา เปิดซาว
ใกล้แล้วอีกสิบห้านาทีสิบห้านาที
หน้าใบก็ร้อยหนึ่ง
แดนเซอร์ไม่รู้ไม่มีมั้งปีที่แล้วก็ร้องอยู่คนเดียวนี่
แกเล่น
อแอนอรดี
จะรอความ
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
เที่ยว แล้วลำไส้ไม่ค่อยดีหรือเปล่าถ่ายออก กินมาแทนที่จะซึมซับก็ถ่ายออก
ยิ้มได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ เล็ก
ต้องมาเป็นเปิด
ภูเก็ตนั่งสบายเลย
เก้าอี้ส่วนตัว เก้าอี้ส่วนตัว
เนอะ มาคันเดียวมายัด มาคันเดียวเหรอเนี้ย
มาสามคัน สองคัน มาสองคัน